ใครที่เป็นแฟนหนังจีนฮ่องกงยุคเก่า และเป็นแฟนคลับของสามสาวนักบูหลี่ไช่ฟ่ง หูฮุ่ยจง และโอชิมา ยูการิ วันนี้แอดมีหนังบูสุดมันส์ของพวกเธอมานำเสนอ ชื่อเรื่อง Dreaming High Reality 1991 หรือชื่อไทยว่าสวยมาโปรดเชือดไม่เลี้ยง หนังเป็นเรื่องราวของเด็ก3คน เป็นเด็กผู้หญิง2 เด็กผู้ชาย1ซึ่งถูกเก็บมาเลี้ยงโดยองค์กรอาชญากรรมใหญ่ และถูกฝึกให้เป็นนักฆ่ามือฉกาจทั้ง3คน ชีวิตของพวกเขาก็ดำเนินไปตามปกติ จนวันหนึ่งสองสาวถูกสั่งให้ไปฆ่าเป้าหมายสำคัญ แต่เหตุการณ์นั้นเกิดผิดพลาดทำให้เด็กนักเรียนที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ถูกลูกหลงเสียชีวิตไปหลายคน กลายเป็นเรื่องฝังใจที่ทำให้ตัวละครของหลี่ไช่ฟ่งอยากถอนตัว และเรื่องราวก็มาถึงจุดพลิกผันเมื่อเธอสองคนถูกส่งมาปฏิบัติการที่เมืองไทยแล้วเกิดผิดพลาด จึงถูกไล่ล่าและคลาดจากกัน ตัวหลี่ไช่ฟ่งนั้นบาดเจ็บสาหัสจนสูญเสียความทรงจำและได้รับความช่วยเหลือจากอดีตนายตำรวจสาวกับน้องชายที่หลบหนีจากอดีตมาเปิดร้านเหล้าที่จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องราวบานปลายทำให้สองพี่น้องต้องมาพัวพันกับสาวนักฆ่าอย่างหลี่ไช่ฟ่งที่ต้นสังกัดนักฆ่าไม่มีทางจะปล่อยให้เธอออกจากองค์กรไปอย่างง่ายๆแน่ เธอจึงถูกไล่ล่าจากทั้งเจ้าหน้าที่ทางการไทยและจากองค์กรเก่าที่ต้องการฆ่าปิดปากโดยมอบหมายหน้าที่ในการไล่ล่าโดยตัวละครของโอชิมา ยูการิผู้ซึ่งเปรียบเหมือนเป็นพี่น้องแท้ๆที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแต่ต้องมาเข่นฆ่ากันเพราะคำสั่งขององค์กร เรื่องราวของพวกเธอจะจบลงอย่างไร แม้จะเป็นหนังแอคชั่นฮ่องกงในแบบที่มีกันดาษดื่นในยุคนั้นพล็อตเรื่องก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ เป็นแค่เรื่องราวของอดีตนักฆ่าที่ถูกตามฆ่าเสียเองแต่ด้วยพลังดาราของสามสาวแอคชั่นตัวแม่ของยุคนั้นอย่างหูฮุ่ยจงหลี่ไช่ฟ่งและโอชิมา ยูการิก็ทำให้คอหนังบู๊ฮ่องกงชาวไทยสนใจในทันทีหลี่ไช่ฟ่งนั้นไม่ต้องห่วงเธอกินขาดอยู่แล้วสำหรับหนังในแนวนี้คิวบูก็ทั้งเดือดทั้งพลิ้วเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โโชิมา ยูการิก็เท่ไปทุกอนูกับมาดสาวนักฆ่าในชุดดำสุดเซ็กซี่ คิวแอคชั่นก็โคตรระห่ำเร้าใจ โดยเฉพาะฉากขี่มอเตอร์ไซค์เหินฟ้าที่แอบตัดมาเป็นฉากเปิด มันช่างเป็นฉาก stunt ที่ทั้งเท่และสวยงามพลิ้วไหวสุดๆ หูฮุ่ยจงขึ้นจอในบทสมทบสำคัญกับมาดอดีตตำรวจสาวจอมห้าวในแบบที่คนดูคุ้นเคย เกาสงมาในบทหัวหน้านักฆ่าที่เก็บเด็กทั้ง3คนมาเลี้ยงแต่หาใช่เพราะความรักความเมตตาแต่อย่างใด อีกตัวละครสมทบสำคัญคือหลินกัวบินที่งานนี้มาในบทคนดีเป็นน้องชายนักมวยของหูฮุ่ยจงที่มีความฝันของตัวเองจนกระทั่งมาเจอกับหลี่ไช่ฟ่ง แอดคิดว่าหนังเสียเวลาไปมากกับฉากชกมวยของหลินกัวบินที่ใส่มาเยอะเกินไปจนกลายเป็นความเยินเยอะแล้วเดาซิว่าใครคือนักมวยไทยที่เป็นคู่ชกของเขาแทนแทนแทนใช่แล้วครับพี่สายเชียร์วงวิโรจน์ของเรานั่นเองในสมัยที่ยังหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวและกล้ามเป็นมัดๆพี่สายเชียร์นี่แกมาในสายแอคชั่นสาย stunt มาแต่ไหนแต่ไรเลยนะ และชื่อเรื่อง Dreaming High Reality ก็สื่อความหมายว่าความฝันในการที่จะออกจากวงการนักฆ่าของหลี่ไช่ฟ่งนั้นมันช่างเป็นความฝันที่อยู่สูงเกินกว่าที่จะเป็นจริงได้ นี่เป็นหนังแอคชั่นฮ่องกงมันๆที่เอาไว้ดูเพื่อระลึกความหลังอันสวยงามกันและแน่นอนแอดมีลิงก์ YouTube ของหนังมาฝากมีทั้งแบบภาษากวางตุ้งและกวางตุ้งผสมอังกฤษใครชอบแบบไหนก็เชิญรับชมกันได้ตามสะดวกเอาที่สบายใจเลย